เลี้ยว วนกลับมาแล้วยิง ล็อกยิงไป ได้โว้ยลบลบ โว้ยโอ้โห เนี่ยถ้าของจริงก็บินมันจะไม่ชนกันเหรอวะ เอาละครับคุณผู้ชมขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Star Wars Squardrons กันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากคราวที่แล้วเราไปอยู่ในฝั่งของปฐมภาคีตัวโกงตอนนี้เรากลับมาอยู่ในฝั่งของ ฝ่ายต่อต้าน นั่นเองนะฮะหรือฝั่งของพระเอกตามที่เราเคยดูหนังนั่นเองฮะ และในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจยานอวกาศของทางฝั่งคนดีกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรด้วยยานขวัญใจฝั่งคนดี X-Wing ลำนี้นี่เอง ยิ่งใหญ่ไปไหม อย่างหนึ่งที่จะต้องขอบ่นเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือเราลงไปเดินไม่ได้ทำได้แค่เพียงเลือกตัวละครที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็เข้าไปคุยกับมันแล้วก็ฟังมันบ่นเราเดินไปดูยานใกล้ๆไม่ได้นี่คือความเสียดายอย่างหนึ่งของคนที่มีฝันอย่างผม เฮ้ย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะพาเข้าไปดูด้านใน X-Wing กันเสียที วืบหน้ามืด นี่ คันบังคับตรงนี้เห็นไหมฮะเหมือนจอยที่ผมใช้มีลักษณะคล้ายๆแบบเดียวกันแต่ไม่ได้วางไว้ตรงวางขาเท่านั้นเองวางไว้บนโต๊ะ เป็นไงเสียงความอลังการ นี่คือด้านในของตัว X-Wing ครับคุณผู้ชมครับดูกันให้เต็มตานี่มีน้องดรอยอยู่ด้านหลังด้วยใส่ไว้เพื่อให้ช่วยกันควบคุมการทำงานขั้นตอนตรงนี้มันก็จะเหมือนกับเครื่องบินจริงที่เขาจะต้องมาทำการเช็ค ส่วนประกอบเช็คในส่วนต่างๆของเครื่องบินว่าทำงานอยู่ในระบบปกติหรือเปล่านะครับก็อย่างเช่นตอนนี้เขากำลังเช็คหน้าจอสกรีนว่าติดโอเคไหมนะเราไปดูต่อ ฉากตรงนี้มันคล้ายๆกับ Battlefield 3 หรือเปล่าที่มันก็จะมีการเช็คเครื่องบินแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในเครื่องบิน F-16 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะนี่เขาบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วถ้าเช็คทุกอย่างเรียบร้อยเขาก็จะให้สัญญาณเพื่อที่จะปล่อยยานของเราทีนี้เราจะไปก็เมื่อไหร่ก็ เตรียมกดสตาร์ท โชคดีงั้นไปเลยแล้วกัน นี่ โคตรเท่แต่ดูใกล้ๆไม่ได้ สานฝันวัยเด็ก นี่ออกมาแล้ว นี่คือกองยานของพวกเราครับ และแน่นอนว่าเราจะไม่ follow จะไม่ตามคนที่นำไปเดี๋ยว เราจะบินกลับไป บินกลับไปดู ยานของเรา ในภารกิจเดิมที่เราต้องการที่จะดูยานสำรวจยานว่าหน้าตาเป็นอย่างไรมีการทำโมเดลที่สวยงามหรือไม่ ทำไมยานของเรามันไม่เท่เหมือนตัวโกงเลยวะ คนดีๆเนี่ย มักจะไม่หล่อเหมือนตัวโกงสังเกตไหม ตอนอื่นนี่ต้องแอบขอดูตูดเลยนี่ เป็นไง thruster ของฝ่ายคนดี ก็มีดีเหมือนกันนะครับ แต่ของฝ่ายตัวโกงนี่จะน่าจะลำใหญ่แล้วก็ อลังการมากกว่า ดูดิ เกมคุณภาพแค่ฟังเสียง thruster ก็ฟินแล้วอ่ะ คุณภาพไหมโอ้ ไอ้ยาวๆจะงอยใต้ยานนี่คืออะไรเนี่ย มีไว้เพื่อ มันเหมือน หางเสือเรือ ที่ไว้จุ่มในน้ำเวลาเลี้ยว ก็ใช้ตัวนี้ บนอวกาศนี่จำเป็นอยู่เลย รู้ว่าปืนวะเนี่ยลองเข้าไปดูใกล้ๆครับ ลักษณะ นะครับก็ นี่ไงเหมือนจะเป็นปืน อันกระจิตหนึ่ง ลัมเบลเลอร์ คือต้องนั่งลิฟต์ลงมาใช่ไหมเนี่ยคน กว่าจะลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็มานั่งบังคับปืนอยู่ตรงนี้เหรอ ไปดูในส่วนถัดไปดีกว่านี่เราไปสนใต้เครื่องของ Star Destroyer แล้ว มาดูอันนี้กันบ้าง มันเหมือนโครงสร้างในการจอดยานคล้ายๆกันเลยอะ แต่เราจะเข้าได้หรือไม่ ติดหรือไม่นั่นติดเหมือนกันไม่ต้องลุ้น เฮ้ย ตอนออกมามันก็ออกมาจากทางนี้แหละนะแต่พอเรากลับมานี่คือไม่ให้เข้า บินออกไปนิดเดียวหันกลับหลังมาปิดฟังก์ชันนั้นไปแล้ว ออกมาดูไกลๆยังไงยานคนดีก็ไม่เท่เท่ายานตัวโกง ทำไมวะ ต้องดูดีเหรอต้องดูเรียบร้อยเหรอ ดูสิเนี่ยปืนกันกระจุดหนึ่ง ตัวโกงโอ้โห4บ้อง3บ้องอันเบลอ ลักษณะการออกแบบผิวยานก็จะเป็นแบบโค้งๆนะไม่เป็นเหลี่ยมๆเหมือนตัวโกง หรือว่าเขาคิดมาแล้วว่า ตัวโกงอะเหลี่ยมเยอะ มันมียานเห็นคุณผู้ชมเห็นยานไหมยาน3 4ลำที่บินมารอบๆบินตามเรามา ไม่ว่าเราจะหันซ้ายหันขวาเขาจะบินตามเรามาเรื่อยๆ เดี๋ยว <laughs> แต่พอเวลามัน หันไปติด ยานมันก็หลบซ้ายหลบขวาทีเห็นไหมเห็นไหมงอ นี่มันไม่ธรรมดานี่หว่าตอนแรกเราก็นึกว่ามีปืนนิดๆหน่อยๆนี่ อยู่ด้านข้าง ปืนแบบ double อันใหญ่อันเล็กอันกี่อันวะเนี่ย6คู่2ฝั่งนี่ ลักษณะเหมือนเรือว่ะใช่พอถอยมาห่างๆแล้วมันเหมือนเรือ และด้านบนตรงนี้ก็มีปืนอันกระจิตริดเหมือนกัน ขอวนไปดูด้านหลังนิดหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยดูดิอันกระตึ๊ดหนึ่งจะไปสู้อะไรกับตัวโกงวะเนี่ย เอา <laughs> กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงบินตามกูว่า จบไปจบมาติด นั่นไง ไม่ไปด้วยเอาติด ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ครับท่านผู้นำผมทำไงดีครับ แล้วใครดึงกูท่านผู้การครับใครดึงผมอยู่ครับอุ้ยหลุดโอ้โหหน้าแทบทิ่ม ขอโทษไปแล้วไปแล้วโอ้โหสงสารสงสารสงสารเอาจะนำไปไหนก็ไปไปตามไป ผู้ชมสังเกตเห็นไหมว่ามันมีแถบสีฟ้าแดงเขียวอยู่ตรงนั้นนะ คือมันเหมือนเป็นค่าพลังงานของยานอะ เวลาเราคุยกันในหนังที่เขาบอกว่าโอนถ่ายพลังไปยังหน้าเครื่องโอนถ่ายพลังไปยังเกราะ เอาไปยัง ความแรงของเครื่องเนี่ยมันไอ้สามอันเนี้ยคือใช่เลยตอนเนี้ยมันทั้ง3อันมันเท่ากันเพราะว่ามัน balance อยู่ถ้าเราเลือกที่จะโอนไปทางซ้ายสีฟ้าเนี่ยมันก็จะคือ การเร่งเครื่องความเร็วหรือเทอร์โบเครื่องอะไรเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับโอนพลังไปยังส่วนของการป้องกัน barrier ส่วนอันสีแดงตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นการเน้นไปที่ อาวุธ ที่สามารถที่จะมีการชาร์จเร็วขึ้นแล้วก็มีการจู่โจมยิงเกราะเข้าไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เดี๋ยวไปดูการต่อสู้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะเราไปเข้าจุดจำไปพร้อมกันเลย คำนวณเส้นทาง จากจุดวาร์ปไปถึงจุดหมายข้างหน้าเกาะเครื่องให้แน่นๆเกาะไว้ให้ดีเรากำลังจะวาร์ปใน5 4 3 2 1 อังอังอังโตเตมาดาอีซึกิไม่ใช่ พูดคนเดียวเล่นมุกคนเดียวกูคุยกับใครเนี่ย ข้ามเลยแล้วกันฮะ เอาละครับเหมือนพบสัญญาณศัตรูอยู่ด้านหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปต่อสู้กัน โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ยิง ล็อกยิงโคตรยากบอกเลยโอ้โหแบบใช้จอยอย่างนี้เลี้ยว ให้ดูให้ดูเตรียมตัวล็อกล็อกไม่เนี่ยโอ้โหโอ้โหดูดิมันโอ้ยอะไรกันวะเนี่ย มันล็อกยากอ่ะมันบินสวนกันอย่างเงี้ยแล้วเราใช้จอยแบบ ล็อกไม่โดนอีกแล้ว มันใช้จอยมันใช้ยากมากแต่ถ้าใช้เมาส์มันก็คงจะเล็งง่ายกว่านี้แต่ตอนนี้ผมใช้จอยมันได้อารมณ์กว่าแต่มัน ก็เล็งยากอ่ะ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย ตามไป ล็อกเป้าหมายเตรียมยิง ไม่ได้เว้ย มันบินสวนกันตลอดเวลาแหละแล้วแบบมันเล็งยากมาก ทำได้ดีที่สุดก็คือการล็อก missile ครับแต่ต้องเว้นระยะห่างนิดนึงถ้ามันสวนมาแบบนี้คือล็อกไม่ได้ต้องหาทางที่แบบตามหลังถ้ามันจะล็อกได้อยู่ แต่ ถ้ามันนิ่งแล้วก็ยิงสวนมันไม่โดน ยิงสวนอะโดนแน่ๆมานิ่งๆอย่างนี้ เอาอีกสักอันล็อก ยิงไปโดนนี่เป็นไงเล่าคุณผู้ชมโคตรมัน ไปอันนี้ดีกว่า ล็อกเป้าหมายยิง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  ยิง เอาเฮ้ยนั่นเพื่อนนี่ว่ะ อันนี้ ยิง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 ไม่ใส่ไป เบรกก่อนเบรกยิงยิง ไม่เข้าเลยเว้ย นี่เป็นไงแล้ว แหม มาบนหัวไหมอ้วกยังอ้วกยังครับคุณผู้ชมอ้วกยังครับ เป็นยังไงเป็นยังไง หล่อเลยครับคุณผู้ชมหล่อเลย โชว์ใหญ่ยิงได้ลำเดียวโชว์ใหญ่ ยังสงครามนี้ยังไม่จบมาอะไรกันอีกวะนะไปดิครับบวกเลยครับผมมา อ้าวไอ้นั่นมันพวกเดียวกันนี่วะเฮ้ยอะไรกันวะอะไรวะเนี่ย วนไปเดี๋ยว วนกลับมาแล้วยิง ล็อกยิงไป ได้โว้ยลบ โว้ยโอ้โห เนี่ยถ้าของจริงก็บินมันจะไม่ชนกันเหรอวะบินสวนกันขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเว้ย ไอ้นี่มายิงใกล้ๆ ยิงเหน่ได้เว้ยเอาสิวะเอาสิวะมา ถ้าคุณผู้ชมได้ดูในตัวอย่างของ Star Wars Squardrons คุณผู้ชมจะต้องรู้ว่ามันสามารถที่จะบูสต์ด้วยความเร็วสูง แล้วทำการดิฟหันหลังกลับด้วยความเร็วสูงได้ทำยังไงจะทำให้ดู วนกลับมา วนกลับแล้วเว้ยทำยากเว้ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> บอกว่าเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บนึงเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับคุณผู้ชมผมจะทำการบูสต์ใส่แล้ววนกลับหลังเตรียมพร้อมวนกลับมา เอาแล้วไป ดิบดิบ วนกลับมา เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่ยอมแพ้เอาอีกรอบหนึ่ง บูสความเร็วสูงดิบ เย้เอ้ย เอาใหม่ไม่ยอมแพ้บูสแล้วดิบ เฮ้ย โอ้ เลิกเลย
2 hours later.
เลิกดีกว่านะ ยิงธรรมดากันแต่ โอ้โหอย่างกันในหนังเพื่อนเพิ่งมาช่วยตำรวจเพิ่งมาตอนจบโอ้โห ยิงตั้งนานดูนี่น่าจะเกือบจะพังอยู่แล้ว เฮ้ย มันยังไงวะนะ โอ้ทะลุกันมาอย่างนั้นเลย แหม มาทีหลังมาลัดช็อตแล้วก็มาทำหล่อได้หน้าเขาเฉย เอาเป็นว่า น่าจะจบด่านแล้วมั้งตอนนี้พอนะครับสำหรับวันนี้ boost เข้าช่อง warp เตรียมพร้อมไปกันทุกคน น่าจะ warp กลับฐานกันแล้วแหละโอ้โห สู้กันขนาดนี้ เราจะ warp กันใน5 4 3 2 1อ้าวไม่พอดี กลับบ้านกันแล้วครับทุกคน เมียจ๋าแฟนจ๋ากลับมาแล้วจ้า นี่เข้าอู่จอดเครื่องบินอย่างเท่ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นและยินดีด้วยสำหรับคนที่ไม่อ้วกไปซะก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับลาไปไหนลาไปอ้วกแล้วครับ
มืออย่าปล่อยว่าง กดไลค์ข้างๆ และกดซับให้ด้วยนะจ๊ะ